ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาชาติ ขอเสนอ นายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน พรรคเพื่อไทย เป็นรองประธาน สภาคนที่ 2ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีท่านสมาชิกท่านอื่นจะเสนอชื่ออีกไหมครับ มีไหมครับ ครับไม่มีเสนอไม่มีเสนอชื่ออื่นนะครับ ก็เป็นนั้นว่ามีผู้เสนอชื่อรองประธานสภาคนที่สองเพียงชื่อเดียวนะครับ ไม่มีนะครับ
ไม่มี
ครับ
แสดงวิสัยทัศน์ยังให้แสดงวิสัยทัศน์
คือตามบังคับข้อ7นะครับวรรค1ประกอบด้วยข้อ6วรรค2กำหนดให้ผู้ถูกเสนอชื่อแสดงวิสัยทัศน์นะครับ
ประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ กับผม จะปฏิบัติตาม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจะยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ผมจะฟื้นฟู สำนักงานสภาผู้แทนราษฎร ประจำภาคต่างๆ5แห่งเป็นเบื้องต้นนะครับ ให้กลับมา เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ให้ประชาชนเข้าถึงสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วให้สภาผู้แทนราษฎรใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในทุกภาคเป็นเบื้องต้นนะครับ ให้โอกาสสมาชิก ได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือ ในสภาผู้แทนราษฎร จากคนละ2นาทีเพิ่มเป็นคนละ3นาที เพื่อให้ปัญหาของประชาชนได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วขึ้นครับ ดำเนินการประชุม ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ยุติธรรมและมีความเป็นกลาง โดยให้เกียรติสมาชิกทุกท่าน และปฏิบัติตาม ท่านประธานในที่ประชุม นะครับที่มอบหมายให้กับผมได้ดำเนินการในเรื่องต่างๆเร่งรัดความพร้อมให้กับสมาชิก ให้มีคุณภาพมีศักยภาพในการพัฒนาประเทศตลอดจนกอบกู้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎร ให้สามารถทำหน้าที่ถ่วงดุลกับอำนาจตุลาการและอำนาจบริหารได้สร้างความเข้มแข็งอำนวยความสะดวก ให้แก่คณะกรรมาธิการสามัญคณะกรรมาธิการวิสามัญ ในการทำงานแก้ไขปัญหาเพื่อพี่น้องประชาชน สุดท้ายให้ความสำคัญกับ ระบบรักษาความปลอดภัยของรัฐสภานะครับให้มีความเข้มแข็งและให้สมาชิกทุกท่านมีความปลอดภัยขอบคุณครับท่านประธานครับ